เห็นของพลุงพลังเยอะอย่างนี้เห็นไหมฮะนี่คืออุปกรณ์ที่เอาไว้จัดงานวันเกิดให้กับน้องๆทั้งสองตัวครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โปะงี้เลย นี่ เอ๊ะเหมือนจะผิดด้านนะขออีกทีฮะ เจ้าของของวันเกิดไม่ไหวแล้วโอ้ดิ้นใหญ่แล้วรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง โอ้โห คำเตือนหากใจไม่แข็งห้ามดูรายการ บ๊อกVlog เพราะคุณจะโดนตกเป็นทาสน้องๆแบบไม่รู้ตัว ถ้าไม่เชื่อลองชมรายการได้เลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมป๊อปปี้ขยี้ทุกมุกครับกับรายการ บ๊อกVlog X Dog Show เห็นหน้าผมก็รู้ได้เลยครับว่ามีแต่เรื่องหมาๆมาแนะนำครับวันนี้อยู่กับอิงและอุ่นครับนี่คือตัวการสำคัญที่ทำให้ผมมาที่นี่ครับนั่นก็คือสวนสาธารณะบึงหนองบอนอยู่ที่ย่านสวนหลวงนี่เองนะฮะประเด็นคือจะจัดงานวันเกิดให้กับน้องเขาเพราะว่านี่ครบสองขวบแล้วซึ่งเกิดอยู่ในเดือนกุมภานี่แหละนะครับคือเป็นหมาเซเลบเลยเรื่องของเรื่องผมก็เลยอาสาครับเห็นของพลุงพลังเยอะอย่างนี้เห็นไหมฮะนี่คืออุปกรณ์ที่เอาไว้จัดงานวันเกิดให้กับน้องๆทั้งสองตัวครับเดี๋ยวผมไปหาที่เหมาะๆจัดงานวันเกิดดีกว่าครับ แน่นอนครับการจัดงานวันเกิดเนี่ยที่ขาดไปไม่ได้เลยนั่นก็คือท่านเทนเจ้าของวันเกิดทั้งสองตัวนั่นเองครับนี่ เฮ้ยไม่น่าเล่นเลยมุกบริษัทคุณอีกแล้วเนี่ยเอาแล้วเอาแล้ว ที่ขาดไม่ได้คือนี่ครับเค้กวันนี้นะผมทำมาสองแบบนะฮะอันนี้คือเค้กสำหรับคนก่อนนะเป็น sponge cake นะครับผมซึ่งต้องบอกว่าเป็นเค้กที่มีส่วนผสมของกล้วยหอมอยู่ด้านในคนสามารถทานได้เหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีวิธีการตกแต่งหน้าเค้กอ่ะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตถ่ายโอนไปอยู่บนกระทะก่อนเลยแหมจ้องจ้องเลยนะมานี่มานี่ นี่ดีกว่านี่ดีกว่านี่นะครับปั๊บ ใช้ช้อนส้อมนะครับให้ดูสะอาดหน่อยเผื่อน้องหมาทานจะได้ท้องไม่เสียก้อนนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากเป็นของคนนะผมจะเอาไปซ่อนก่อนเดี๋ยวไม่ใช่อะไรนะวางไว้เดี๋ยวอิงอุ่นขโมยไปทานนะเค ส่วนก้อนที่สองครับผมจะเป็นสำหรับน้องหมาก็คือน้องอิงและอุ่นนะฮะเจ้าของวันเกิดวันนี้นั่นเองนะครับก็จะมีส่วนผสมที่น้องหมาทานได้นะครับจะเป็นเค้กสำหรับเค้กโปรตีนที่น้องหมาเวลาทานแล้วเนี่ยทำให้น้องแข็งแรงมากยิ่งขึ้น นี่ครับแทน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โปะงี้เลย นี่ เอ๊ะเหมือนจะผิดด้านนะขออีกทีฮะ นี่คือเค้กสำหรับน้องอิงและน้องอุ่นจะเป็นหน้าเค้กธรรมดานะครับเดี๋ยวเราจะทำการตกแต่งแล้วก็เสริมเติมแต่งให้เค้กมันดูเป็นเค้กวันเกิดมากยิ่งขึ้นโอเคอย่างแรกครับที่ผมจะเริ่มทำนะฮะก็คือการราดด้วยโยเกิร์ตนั่นเองครับนะราดด้านบนไปเลยดูนะฮะนี่ ประมาณนี้พอแล้วก็เกลี่ยให้เข้ากันนะครับไม่น่าเท่าแล้วล่ะ นี่ฮะใช้ช้อนดีกว่า นี่คุณผู้ชมดูตามผมไปด้วยนะเพราะว่าสามารถเอาไปทำเป็นสูตรเป็นขนมวันเกิดให้กับน้องๆที่บ้านได้เออเจ้าของของวันเกิดไม่ไหวแล้วโอ้ดิ้นใหญ่แล้วรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงพ่อโชว์ให้คนทางบ้านเขาดูก่อนเผื่อเขาไปทำตามได้ อ่านะครับอันนี้อย่างแรกอ่ะเหลือช้อนแล้ว อ่ะ โอ้โห นี่คือหน่วยทำความสะอาดของผมนั่นเองนะครับเพื่อให้ช้อนของเราสะอาดนะฮะโอเคนี่ครับผมมีส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจครับ นี่เม็ดเม็ด เป็นขนมเขาเรียกว่าคล้ายๆแครกเกอร์ของน้องนะครับที่เฉพาะสำหรับน้องหมาเท่านั้นนะเนี่ยให้น้องเขากินไปนะฮะเดี๋ยวผมจะโรยให้ดูนะ ประมาณสักหนึ่งกำมือไม่ต้องเยอะมากนะครับถ้าน้องหมาตัวเล็กก็ไม่ต้องเยอะมากนะครับแต่นี่สองตัวนะ นี่ฮะ ปึ๊บเห็นไหม นี่น่ารักไหมดูครับโอ้โห ประมาณ นะฮะ อ่ะเหลือสองเม็ดอ่ะคนละเม็ดเอาไปก่อน อ่าอ้าวหมดเลย อ่าอิงพี่ขอโทษอุ่นกินหมดแล้วนะครับนี่นะตกแต่งประมาณนี้นะครับตบท้ายนี่ครับเป็นน้ำผึ้งนะฮะราดไปด้านบนรอบๆนะครับไม่ต้องเยอะมากนะ แค่ช่วยเพิ่มความหวานพอ โอ้โหเสียงหายใจแรงมากนะฮะ การที่จะตกแต่งเค้กให้เป็นเค้กวันเกิดได้ก็ต้องมี prop นิดนึงนี่ครับ Happy Birthday แบบนี้แล้วก็มีเทียน ปักลงไปเลยโอเค ของหมาผ่านไปกลับมาที่ของคนค่ะนี่คือส่วนผสมที่ผมบอกว่าเป็นแป้งผสมกับกล้วยเนาะซึ่งเป็นกล้วยหอมดังนั้นเนี่ยรสชาติต่างๆก็คนทานได้เลยน้องหมาจริงๆก็ทานได้แต่อาจจะไม่ต้องเยอะมากนั่นเองนะฮะตกแต่งหรือการใช้วัตถุดิบคล้ายกันเลยนี่ฮะเริ่มจากอย่างแรกครับใน ราดด้วยโยเกิร์ตฮะแล้วก็ช้อนเมื่อกี้หนูกินช้อนพ่อไปยังอะ หยิบช้อนใหม่ฮะนี่ฮะนี่ โอ้โหเดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้กินเดี๋ยวหนูได้กินแน่นอน สวยงามเสร็จปุ๊บตกแต่งสตรอเบอรี่นี่ ขออีกสักลูกแล้วกัน อ่ะนี่นะฮะแล้วก็ตบท้ายราดด้วยนี่ครับอุ้ย ประมาณนี้ เดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้กินลูกเอ้ยเดี๋ยวได้กินแน่นอนอ่ะผมว่าของผมแค่นี้ก็น่ารักแล้วนะครับไม่ต้องจุดเทียนเพราะว่าไม่ใช่วันเกิดผมเป็นวันเกิดน้องอีน้องอุ่นเนาะอ่ะเดี๋ยวเราเอาเค้กทั้งสองก้อนมาวางคู่กันดีกว่าเต้นและเค้กสำหรับผมรวมถึงเค้กของเจ้าของวันเกิดก็พร้อมแล้วครับก่อนที่จะไปถึงขั้นตอนการกินเรามาร้องเพลงวันเกิดให้น้องก่อน Happy birthday to you ปาบปาบ Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to อิงและอุ่นขอให้งานเยอะๆปังๆดังๆนะฮะหารายได้ให้กับคุณพ่อคุณแม่รู้ไหมแล้วก็เป็นเด็กดีไม่ดื้อไม่ซนให้ลูกได้กินเลย Happy birthday to you เป่า ในเมื่ออวยพรเสร็จแล้วเป่าเทียนก็เสร็จแล้วนะครับถึงเวลาสำคัญที่สุดคือกินนะฮะนี่ผมไม่ต้องทำการหั่นแบ่งนะครับชิ้นจะไม่ใหญ่มากนะเพราะที่ผมทำมานี่คือเผื่อเผื่อเลี้ยงวันเกิดสองรอบเลยนะฮะเผื่อมีหมาเพื่อนบ้านมากินด้วย นะฮะอือ ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับได้กินแน่นอนครับ เอ๊ ไปอุ่นอิงนี่คนละคนละจาน คนละจานอ่ะนี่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  อ่าโอเคโอเคแหมข้าไปกินหลังกล้องสุดยอดจริงๆเจ้าของของวันเกิดของเราโอ้โหกินบนพรมเขาให้กินบนจานลูกเอ้ยเอ้า นี่นี่อ่ะเอาจานรองก็หันหน้าออกอีกนี่นี่นี่กินบนนี้กินบนนี้ลูกเอ้ยกินบนนี้กินบนนี้ หมดกันแล้วนี่นะฮะนี่คือภาพความสุขเจ้าของวันเกิดทั้งสองตัวนะฮะที่ไม่มีภาพเนี่ยบรรยายความสนุกไปได้มากกว่านี้แล้วนะครับผมการตั้งใจกินนะฮะหมวกที่ใส่ให้ก็สะบัดออกนะครับเป่าเทียนก็ไม่เป่านะฮะบอกให้กินในจานก็กินบนพรมนะครับผมก็ แสดงว่าเค้กที่ผมทำมานั้นอร่อยถูกใจน้องแน่นอนนะครับน้องกินแล้วตามผมกินบ้างดีกว่าอยากรู้ว่าทานจะอร่อยหรือเปล่า โอ้โห วู้ โอ้ยอิงอุ่นกินไหมลูก ไม่ไปกินของตัวเองอันนี้ของพี่อร่อยมากอย่าไปแย่งพี่กิน ต้องกินสตรอเบอรี่สักลูกหนึ่งนะฮะ นี่ อืม ผมรู้แล้วผมกินผิดต้องกินแป้งพร้อมสตรอเบอรี่ มันจะได้คู่กัน แป้งมันจะได้ความหนานุ่มส่วนสตรอเบอรี่ให้ได้ความชุ่มฉ่ำรวมกันรสชาติอะไรวะเนี่ย <laughs> แต่อร่อยครับผมไปลองทำดูผมล้อเล่นนะมันอร่อยมาก ยังไงอยากให้คุณผู้ชมนะครับสามารถจัดปาร์ตี้ที่บ้านแบบนี้หรือออกมา outdoor สนุกสนานแบบนี้จัดงานปาร์ตี้ให้กับลูกๆของคุณได้เหมือนกัน สนุกเหลือเกินมา เต้นนี่คือของขวัญที่จะต้องมอบเพื่อจะได้เป็นการครบองค์วันเกิดของน้องทั้งสองตัวนั่นเองครับมาอิงอุ่นอยากรู้ไหมอะไรอยู่ข้างในได้ยินเสียงมาเฮ้ยได้ยินเสียงมามานี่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 เร็ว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  นี่ ชอบไหมชอบไหมชอบไหมนี่ขอบคุณผมใหญ่เลยดูสิชอบผมใส่ชอบขอบคุณผมใหญ่เลยโอ้โหโอ้โหอิงอุ่นเอาเดินหนีทำไมนี่นี่นี่ดมดมของตัวเองก่อนนี่นี่นี่อ่านสีนี้นี่นี่นี่อ่ะไหนไหนใครอยากได้สีไหนหนูอยากเอาสีนี้เหรอโอ้อ่ะไม่ต้องขอบคุณพ่ออ่ะไม่ต้องขอบคุณอ่ะอ่ะอ่ะนี่อ่ะนี่พี่นี่นี่พ่อให้นะอ่ะส่วนนี้ของของอิง อันนี้เป็นอ่าของเล็กน้อยนะครับเป็นของวันเกิดที่ซื้อให้กับน้องอิงและน้องอุ่นนะ สนุกเหมือนกันก็เป็นการจบงานวันเกิดของน้องของผมอย่างบริบูรณ์ครับนี่ นะ คุณผู้ชมนะครับสามารถที่จะมาที่สวนสาธารณะบึงหนองบอนได้เหมือนกันนะครับต้องบอกว่าที่นี่เขาเป็นพื้นที่ pet friendly ครับที่จะมีผู้ปกครองพาน้องหมามาวิ่งกันเต็มเลยยิ่งอากาศเย็นๆแบบนี้นะครับช่วงแบบ สี่ห้า โมงคนก็เริ่มมาวิ่งกันแล้วผมเนี่ยก็เลยอาสาเนี่ยพาน้องมาจัดงานวันเกิดแบบนี้คุณผู้ชมก็สามารถมาทำตามกันได้นะครับต้องบอกแบบนี้ครับว่าใครก็ตามที่ชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ดูซิว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนพาไปทานอะไรอร่อยๆนะครับก็ติดตามได้ในรายการ บ๊อกVlog นะฮะและที่สำคัญกดติดตามด้วยใน Facebook และ YouTube Thailand International Dog Show ครับเราจะทำการคัดไฮไลท์สนุกๆนะครับลงไปใน TikTok Dog Show underscore Pet Variety อยากให้เราไปทำคอนเทนต์ที่ไหนอีกนะครับ inbox มาบอกเราได้สำหรับ อี พี นี้ผมขอตัวไปฉลองวันเกิดต่อกับน้องๆของผมก่อนแล้วเจอกันนะครับคุณผู้ชมบ๊ายบาย ไป